วันที่ 8 มีนาคม 2567 สวัสดีครับ วันนี้ลุงนำเสนอ วิธีการสตาร์ทเครื่องยนต์ดีเซล ยี่ห้อ อัตติมาแบรนด์จีน เลียนแบบโคลนนิ่งนะครับ type ของเครื่องยนต์ยันมานะครับ ขนาด 7.2 แรงม้าระบายความร้อนด้วยอากาศ 1 สูบ เริ่มต้นวิธีการสตาร์ทเนี่ยนะครับ ให้เรา คลายปุ่มสีดำนี้ออกเพื่อจะตั้งค่า การปิดเปิดของปั๊ม แรงดันสูงนะครับ คือปั๊มตัวนี้ นะครับ ให้ฉีดน้ำมันไปอย่างหัวฉีด เราตั้งค่าไว้ระหว่างทางครึ่งทางระหว่างตัว stop กับตัวสตาร์ทที่อยู่ข้างล่าง 50% ก็คือครึ่งหนึ่งประมาณนี้แล้วล็อกไว้นะครับ เสร็จแล้วนี่ก็ให้เราใช้ ตัวนี้นะครับ ให้เราใช้ตัวนี้ มือหมุนเนี่ยนะครับ ใส่เข้าไป นะครับ เดี๋ยวลุงถ่ายรูปไม่ค่อยถนัดเอาใส่เข้าไป นะครับ แล้วก็ หมุน ตามเข็มนาฬิกา จะได้ยินเสียงดังแต๊ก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  นะครับ โอเค หมุนไปประมาณ 4-5 รอบ นะครับ 4-5 รอบประมาณนั้นนะ โอเคครับ 4-5 รอบนะ พอตึงๆแล้วก็เอาออกนะครับ เอาออก จากนั้นก็ให้ กดตัวนี้ลงไปเนี่ยคือยกวาล์วขึ้นไม่ให้มีกำลังอัด นะครับ ยกวาล์วขึ้นแล้วไม่ให้มีกำลังอัดนะครับไปยกวาล์วขึ้นก็กดแป้นสีแดงนี่ลงมานะครับ แล้วก็ทำการปลดล็อกลานสตาร์ท คานปลดล็อกลานสตาร์ทคือคานสีแดงเนี่ยนะครับ กดลงไปนะครับ เครื่องยนต์ก็จะติด ทีนี้วิธีการดับเครื่องยนต์ก็เพียงแต่คลายปุ่มนี้ปุ่มสีดำนะครับ แล้วก็เลื่อน คานบังคับ ลิ้น ปิดเปิดนะครับของตัว นี้นะครับ ตัว ปั๊มแรงดันสูงให้อยู่ในตำแหน่ง stop มันก็จะดับเองนะครับน้ำมัน ไม่ฉีดเข้าไปในปั๊มมันก็ดับนะครับ ก็คงจะมีอยู่เพียงเท่านี้นะครับ เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆผลงานคนแก่ นะครับ อันนี้ก็เปลืองไม่ต้องเปลืองแรงนะครับ มีชุดลานสตาร์ทแล้วเนี่ย คนแก่ก็ทำงานได้สบายมาก ใช่ไหมครับ เพราะว่าถ้าให้ไปดึงใช้เชือกดึงเนี่ย ดึงแค่ทีสองทีก็ไม่ไหวแล้วหน้ามืดจะเป็นลมนะครับ วันนี้ก็คง มีแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ